อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกัน ที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์ ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราทุกคนจะฟังขอให้พวกเราทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาป ต่อพระองค์ ที่ลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น โดยรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้ วันที่เก้าเมษายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยเจ้าเป็นคนของเราตลอดกาล และไม่มีสิ่งใดจะสามารถทำให้เจ้าขาดจากการ ความรักของเราไปได้ เราได้ลงทุนด้วยชีวิตของเรา เพื่อเจ้าแล้ว ดังนั้นจงมั่นใจเถิดว่าเราจะดูแลรักษาเจ้าเป็นอย่างดี เมื่อความคิดของเจ้าว่างเปล่า และล่องลอย เจ้าก็มักรู้สึกโดดเดี่ยว และวิตกกังวลเสมอ ความคิดของเจ้าก็จดจ่ออยู่แต่กับการแก้ปัญหา ลูกเอ๋ย จงหันมาหาเรา เพื่อให้ความคิดของเจ้ากลับมาจดจ่ออยู่ที่เรา จงนำตัวของเจ้าและปัญหาทั้งสิ้นที่เจ้าเผชิญอยู่เข้ามาหาเราในความสว่างและในความรักของเรา ปัญหาทั้งหลาย อย่าง ของเจ้าจะหายไปในพริบตา พระเจ้า เพราะเจ้าตระหนัก ได้ว่า เจ้าไม่เคยอยู่เพียงลำพังเลย ปัญหาบางอย่างอาจยังอยู่ แต่ปัญหาเหล่านั้นก็ยังจะไม่สำคัญเท่ากับการที่เจ้าได้รู้จักเราและมีความยินดีอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรามอบให้แก่เจ้าอย่างไม่คิดราคาใดๆ ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถที่จะเลือกได้เสมอว่าจะให้ใจของเจ้าตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา หรือจะให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่ปัญหา อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ในโรมบทที่แปด ข้อ สามสิบแปด สามสิบเก้า เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้นความตายหรือชีวิตหรือทูตสวรรค์หรือผู้มีบรรดาศักดิ์หรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้าหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือสิ่งอื่นใดใดที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้ช่วย ให้รอดของเราได้ ในอพยพบทที่สามสิบสามข้อสิบสี่ฝ่ายพระองค์ตรัสว่าเราเองจะไปกับเจ้าและให้เจ้าได้พัก อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและเมตตาห่วงใยพวกเราทุกคนพระองค์จะคอยดูแลและช่วยแก้ปัญหาให้เราอยู่ตลอดเวลาและให้เรานั้นมีความยินดีในความสัมพันธ์ที่พระองค์ได้มอบให้แก่เรา ที่ไม่ได้คิดราคาพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยเจ้าสามารถที่จะเลือกได้เสมอว่าเจ้าจะให้ใจของเจ้าตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราหรือจะให้ใจของเจ้าจดอยู่จดจ่ออยู่ที่ปัญหาอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ขอพระเยซูโปรดนำหน้าไม่หลงเมื่อทรงอยู่เคียงข้างลูกปลอดภัยถ้าเดินไม่ห่างรักพระองค์ไม่รู้จืดจางโปรดจงโปรดนำอย่าให้ลูกหลงเดินจากทางขอทรงนำตลอดเวลาขอพระผู้ไถ่ทรงนำลูกเมื่อความทุกข์ลำบากมาใกล้ลูกก็อยู่ในที่ปลอดภัย ที่นั่นพ้นจากอันตรายในพระองค์ลูกพึงอาศัยโปรดนำจนถึงนาทีสุดท้ายทรงอยู่ด้วยลูกไม่กลัวตายลูกคงถึงสวรรค์บั้นปลายแล้วที่นั่นน้ำตาเหือดหายอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตของลูกทุกคนไว้กับพระองค์ลูกจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ลูกจะรักซึ่งกันและกันไม่อิจฉาริษยากันไม่คิดร้ายทำลายกันอภัยความบาปให้แก่กัน และจะเชื่อฟังพระองค์ พี่น้องคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามา อธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครอง ลูกทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ ขอให้พระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคนที่จะแบ่งปันพระพรของพระองค์ให้ทุกคนรู้จักไฟรู้จักพระวิญญาณที่สถิตอยู่กับพวกเราทุกคนทำให้พวกเราทุกคนมีชีวิตอยู่ในสันติสุขขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะนำลูกสอนลูกตลอดไป ที่จะแบ่งปันพระพรของพระองค์ให้ผู้ที่คนผู้ที่เขาไม่รู้จักพระองค์ให้รู้จักพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกประชาชนทุกคนให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ที่มันจะไม่เกิดขึ้นอีกพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาลูกๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาให้เศรษฐกิจนั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมที่พวกเราจะไม่ได้รับทุกข์ลำบากในการที่ข้าวยากหมากแพงพระองค์เจ้าข้าลูกรู้ว่าพระองค์นั้นทรงใกล้จะเสด็จมาแล้วลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาไม่ทอดทิ้งลูกๆทุกคนพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงนำพาให้ ทุกประเทศหลุดพ้นจาก ภัยพิบัติและ เศรษฐกิจที่จะตกต่ำด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกขอฝากทุกประเทศทุกชีวิตไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาสรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกลูกขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ